สวัสดีจ้าพี่น้อง พี่น้องจ้า พาไปเฮ็ดกับข้าวอีกแล้วเนาะค่ะ ไปเฮ็ด มื้อนี้สิแกงเส้นเนาะค่ะแกงเส้นใส่ไก่เนาะ <coughs> ขอไปค่ะพี่น้อง แกงเส้นใส่ไก่ แกงวุ้นเส้นนะคะพี่น้องใส่ไก่แต่ว่าทางภาคอีสานเพิ่นเอิ้นว่า แกงร่อนเนาะ แกงเส้นร่อน เส้นร่อนเส้นร่อนใส่ไก่เนาะค่ะเนาะ กรุงเทพปฏิว่าแกงแกงวุ้นเส้นนะคะแต่ข่อยสิแกงแบบ แบบแกงเผ็ดเด้อค่ะพี่น้องเด้อแกงเผ็ด แกงเผ็ดเอ่อ แกงเผ็ด เดี๋ยวข่อยสิไปตำเครื่องแกงเองนะคะเครื่องแกงกับบ่บ่ยากดอกตำง่ายๆนะคะไปค่ะพี่น้องไปเฮ็ดนำกันจ้า พี่น้องข่อยตำบักพริกเนาะ พริกแห้งเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดมักพริกสดก็ได้แต่ว่าข่อยมักพริกแห้งเนาะ ตำให้มันแหลกจักหน่อยค่ะพี่น้อง เอา มีตะไคร้เนาะค่ะ มีตะไคร้มีหอมมีกระเทียมด้วยพี่น้องเด้อ นี่ ใส่สิประมาณนี้นะคะพี่น้อง นี่ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง หันกล้องไปให้เบิ่งเนาะ นี่ นั่นเห็นบ่ค่ะ นั่นแหละโถสิปอกใส่เนาะพี่น้อง ประมาณนั้นล่ะ เดี๋ยว ให้เบิ่งแนวนี้แหละค่ะพี่น้องมันบางเลยเนาะ เดี๋ยวให้ข่อยซอยใส่ก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง ใส่ตะไคร้ไป ตะไคร้หรือหัวจิงไคนะคะพี่น้อง ตำเทระยางเนาะพี่น้อง กระเทียมใส่ลงไป โอ้ขอบ้านได้ใส่อย่างหนึ่งพี่น้องจ้ะ แป๊บค่ะ ค่ะก็สว่าคือ ข่าข่อยบ่มีเลยจ้ะพี่น้องมีแต่ข่าแห้งๆไป ไปซอกตู้เย็นก็เลยจ้ะพี่น้องเดี๋ยวมีจักหน่อยเนาะ พี่น้องจ้าบ่มีแล้วเลยกลับมาเอาอันนี้ล่ะค่ะเนาะใส่ไปหน่อยหนึ่งตำมันแหลกๆเอา ที่จริงมันได้มันหลายดอกมันเหนียวเนาะพี่น้องเอาซ้ำนี่แหละ ใส่หลายมันขิว ใส่ข่าเข้าไปผัดหอมได้ป่ะนี่พี่น้อง <laughs> น้อยๆก็หอม ใส่หอมลงไป หอมแดงลงไป นะคะพี่น้อง ใส่หอมหอมใส่ได้หอมหอม นี่นะคะพี่น้อง ประมาณนี้เดี๋ยวตำก็ได้จ้ะพี่น้องนี่แหละค่ะพี่น้องสิสิแกงเนาะมีไก่มีเครื่อง เครื่องแกงเนาะค่ะพริกนี่แหละแล้วก็มีนี่แน่ผักใส่ มีใบมึงรักกับต้นหอมนะคะนี่กระบุนเสร็จนะคะพี่น้อง ไปค่ะลงมือกันเลยค่ะพี่น้องจ้าพี่น้องมีกะทิอันเดอร์ลืมมังหัน กะทิกะทิจังได้ก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง ขอให้ปรุงให้อร่อยนะคะปรุงให้แซ่บเนาะไปค่ะพี่น้อง ไปหากระทะเลยเปิดไฟแล้วค่ะ ผัด ผัดอันเครื่องแกงให้หอมด้วยจ้ะพี่น้องจ้า ใส่น้ำมันลงไปจักหน่อยเนาะ ใส่น้ำมันลงไปจักหน่อย ตำว่าแหลกปานใดนะคะพี่น้อง ถ้าผู้ใดว่าตำกะ อ่า ซื้อพริกแกงก็ได้เด้อพี่น้องเด้อเอาพริกแกง ซื้อเอาก็ได้ แต่ว่าข่อยมีเวลาข่อยก็เลยตำเนาะค่ะ แล้วแต่โอกาสของข่อยอีกนั่นแหละพี่น้อง นะคะ ถ้ามีพริกแกงใส่พริกแกงก็ได้แกงเผ็ดเท่านี้ละจ้าพี่น้องจ้า นะผัดให้หอมๆจ้าพี่น้อง หอมหอม ผมจะเปิดอันมือวือนี่ก่อน ผัดพริกให้หอมๆนะคะ ใส่อันนี้ลงไป พริกลงไปนะคะพี่น้องแต่ว่าอย่าลืมเติมน้ำน้ำนะคะเพราะกะทินี่เข้มข้นมากๆพี่น้องจ้า ข้าวเลยนะคะพี่น้อง เติมน้ำจักหน่อยค่ะพี่น้องหอมค่ะพี่น้องจ้า ไก่ใส่ไปเลย แห้ง กินฉุนเลยค่ะพี่น้อง เติมน้ำลงไปสักหน่อย อันนี้ใส่น้ำปลาร้าน้ำเด้อพี่น้องจ้าพี่น้องจ้า ก็ค่อยสิใส่ ใส่น้ำปลาปลาร้าอ่าดิบๆก็ได้ใส่น้ำปลาร้าปรุงก็ได้ค่อยใส่น้ำปลาร้าปรุงเนาะค่ะพี่น้อง ค่อยเฮ็ดเองเนาะนี่ ใส่ลงไปค่ะ เพราะว่า เดี๋ยวสิได้เติมน้ำอีกอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ น้ำปลาไผอยากใส่ก็ได้บ่อยากใส่ก็ได้ถ้าบ่กินปลาร้าก็ใส่น้ำปลากับเกลือเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่านี่ข้อยใส่ปลาร้าไปแล้วเดี๋ยวข้อยบ่อันนี้ เดี๋ยวเติมน้ำลงไปจ้าพี่น้องจ้า เอา ใส่ผงนัว แล้วแต่ผู้ใดมักเด้อค่ะพี่น้องอันนี้บ่มักก็บ่ใส่เนาะ มักก็ใส่ รสดีนะคะ น้ำตาลก็แล้วแต่ผู้มักเด้อค่ะ ถิ่มไว้จักคราวเนาะค่ะพี่น้อง ใส่กะทิลงไปเด้อจ้าพี่น้องจ้า ก็ใส่ลงไปก็สิเบิดกล่องดอก ให้มันเดือดจ้ะพี่น้อง ใส่เส้นแล้วจ้าพี่น้อง ใส่ลงไปเลย ข้อยต้องการให้เส้นมันเปื่อยๆเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่าเส้นอันนี้มันบ่คือเส้นเปียกเนาะ ถ้าสุกแล้วก็สิแข็งเลยค่ะพี่น้องเด้อ ต้มจักหน่อยเนาะค่ะ เส้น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 แห้งนี่เนาะ ใส่น้ำลงไปอีกค่ะพี่น้องจ้ะ ให้เดือดเนาะค่ะ จ้าพี่น้องพริกตำเองก็สิบ่ค่อยแดงเนาะค่ะเนาะถ้าพริกตลาดนี่ว่าสิขึ้นหน้าแดงแดงแดงสวยน่ะ แต่นี่แดงแซ่บนะคะพี่น้อง ตลาดเฮาปรุงให้มันแซ่บมันก็แซ่บเนาะค่ะเห็นบ่เส้นมันห่อเดียวนึง ห่อเดียวได้จ้านี่พี่น้อง แกงใส่ไก่บ้านแห้งแซ่บเนาะพี่น้องนี่ข่อยบ่มีไก่บ้านข่อยก็เลยเอาไก่ พันธุ์นี่แหละ เนาะพี่น้องจ้า ให้เพิ่นเดือดปุกๆอยู่นี่นะคะพี่น้อง ถือว่าถือว่ายังบ่ทันอันนี้เด้อดมดมสักก่อนนะติ๋มมันข้าวบ่ ย่านมันข้าวเอาอันนั้น หม้อ ค่ะพี่น้องจ้า ไปใส่ใบอันนี้ ใบมะกรูดลงไปก่อนนะคะให้มันหอมเนาะ ใส่ใบมะกรูดลงไปก่อน แซ่บค่ะพี่น้องแซ่บแซ่บซิมแล้วนะคะ แต่ขอยย่านมันอืดขึ้นอีกอยู่พี่น้องเต็มหม้อกระทะ เนาะเต็มกระทะเลยจ้ะ ใส่พวกไอ้ต้นหอมลงไปจ้ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวป้าก็ถามว่าทำอะไรกินหอมจังว่าเนาะ ใส่ต้นหอม ใส่ใบแมงลักลงไป เดี๋ยวถามป้าก่อน ว่า ค่ะปิดแก๊สแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ้าเสร็จสับเรียบร้อย แกงกะทิวุ้นเส้นเนาะอันแกงแกงร่อน แกงร่อน ใส่เครื่องอัน เครื่องแกงเนาะค่ะเนาะ แต่ว่านี่ค่อยตำเอานะพี่น้อง นะคะเป็นตาแซ่บเด้อพี่น้องคือสิเป็นตาอืดแท้เนาะพี่น้องเนาะ เต็มหม้อแน่ๆค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากกันไปคือเก่า ตอนไก่มีแต่ตอนใหญ่ๆใส่ไก่จังซี่ก็บ่ค่อยได้บ่ค่อยกินดอกค่ะข่อยนั่น ข้อยสิกินแต่วุ้นเส้นเด้อพี่น้องเด้อ เนาะพี่ เห็นพี่น้อง แซ่บอยู่ดอกค่ะพี่น้องจ้าแกงร่อนนะคะข้าวเหนียวฮ้อนๆคุยเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวข้อยสินึ่งข้าวเหนียวอยู่ค่ะพี่น้อง เพราะว่าบ้านข่อยสิกินกับข้าวเหนียวไผมากินกับข้าวเจ้าก็ได้เด้อค่ะไปแล้วค่ะพี่น้องเว้าหลายใหญ่ห่างเนาะ ปาดสิบสิบนาทีแล้วบ่พี่น้อง เว้าหลายใหญ่ห่างขอให้พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งสุผู้สุคนเนาะค่ะ ลำลำรวยๆเนาะ ไปแล้วจ้าพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันไหมมีคลิปกินให้เบิ่งอยู่เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแคปหน้าจอสักหน่อยนึงนะพี่น้องเนาะ สวัสดีจ้า